สาวีดับทุกคนด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับทีวีซ่านะครับมาสมัดแล้วก็ใครหลายๆคนนะครับ <laughs> ในวันนี้มีผู้ถูกท้าประลองนะครับกับทีวีซ่านั่นเองนะครับผม ทีพีสุดๆตอนนี้เจอกับแบ็คยังมานี้ไปแล้วครับผมสองนัดสามนัดสี่นัดเรียบร้อยครับแตกไปแล้วหนึ่งครับผมนะวันนี้เราอยู่กับแบบ OneBlock นั่นเองนะครับผมนะฮะตอนนี้ เฮ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตอนนี้ผมโดนลุกโอ้ย โอ้ย ช่วยผมด้วยครับทุกคนนะครับผมใครมาที่นี่ครับผมช่วยสังหารทีนะครับผมนะก็มีนามว่าดีเวียซ่านะครับผมนะ นี่ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะโดนฆ่าแล้ว ผมโดนไล่ครับท่านผู้ชมครับโอ้ไม่นะ โอเคแล้วเจอกันครับผมคืนนี้ผมกับการ live stream สดเจอกัน ผมโดนไล่ฆ่าเดี๋ยว OneBlock ครับท่านผู้ชมอยู่สนามประลองนี่เองนะครับ อยากโยมสดเจอกันคืนนี้โอ้เรียบร้อยโดนลุมตายเอ้ยไม่นะ วาย วายโอ้